มีเพื่อนๆผมนะหลายๆคนที่เป็นนักดนตรีถามเฮ้ยจอห์น ไปทำงานการเมืองอยู่เขตไหนวะ
รัชตะ
คลองสานเฮ้ยคลองสานอยู่ไหนวะ ต้องบอกว่าไอคอนสยาม ถ้าพูดถึงไอคอนสยามรู้จักคลองสาน แต่จริงๆแล้วคลองสานมีมากกว่านั้น คลองสาน มันมีดีมากกว่านั้นแล้วก็มีหลายๆอย่างที่เราควรจะ เป็นที่เชิดหน้าชูตาของคนคลองสาน เพราะว่าผมเติบโตที่นี่ที่คลองสานผมฝึกเล่นดนตรีเนี่ยที่คลองสาน ผมอยากเห็นคลองสานเนี่ยเป็นแหล่งธุรกิจ ทางด้านวัฒนธรรม หลายๆอย่างที่ผมอยากให้คนรู้จักคลองสานมากกว่านี้ ผมว่าที่นี่ วัฒนธรรม หลายๆอย่าง นะครับน่าจะหยิบยกขึ้นมานะครับมาทำให้คลองสานเนี่ยคนไทยทั้งประเทศรู้จักคลองสานอยู่ตรงไหนของประเทศไทยครับ หลายคำถามที่อยู่ในใจผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเมืองคือเรื่องของคนรวย ใช่เหรอครับ มันจริงเหรอครับ อันนี้มันเป็น คำถามที่อยู่ในใจผมมาตลอด ผมมองว่าการเมืองเนี่ยมันเป็นเรื่องของคนทุกคนครับการเมืองไม่ใช่เรื่องของคนรวยไม่เรื่องของคนจนการเมืองมันคือเรื่องของทุกคน นะครับหลังจากได้ทำงานแล้วก็รู้สึกว่า การเมืองเป็นเรื่องของทุกคน
หนูคงไม่เข้านะ
ไม่ไปแล้ว
ไม่พี่นั่นแหละไปแล้วพี่ไปแล้วพี่ก็ต้องไปเลย
นักการเมืองต้อง ใจดี แจกของเยอะๆมันก็เป็นคำถามที่ผม คิดอยู่ในใจมาตลอดว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงเหรอ เพื่อนๆหลายคนก็ยังมีความสงสัยในตัวว่า เฮ้ย จริงหรือเปล่าวะ เป็นคำถามเยอะแยะว่า อยู่ดีๆจากคนที่เคยเป็นคนทำเพลงเป็นศิลปิน เล่นคอนเสิร์ต
จอนจอน The Voice 3
โดดมาทำงานเพื่อประชาชน ก็ยังมีความสงสัยแต่ บอกตรงนี้เลยครับว่าจริงครับ อยากทำจริงๆคือจริงๆแล้ว ก่อนหน้านี้หลายๆคนก็ยังไม่รู้ว่าผมเคยเป็น จิตอาสาทำเกี่ยวกับมูลนิธิด้วยแต่ตรงนั้นนะมันช่วยเหลือประชาชนได้ ในระดับเขาเรียกว่าซ่อม นะครับคือเกิดปัญหาแล้วไปซ่อมแต่นี่ผมอยากมาสร้าง นะครับงานซ่อมผมทำไปเยอะแล้วคุณยายเราเจอกันแล้วนะคราวที่แล้ว
จ้ะ จ้ะ
ตอนที่ผมลุยน้ำมา
จ้ะ
ผมทำมาเยอะแล้วผมอยากจะสร้างบ้างครับ สร้างความสุขสร้างรอยยิ้มรักกันมากี่ปีแล้ว
50 ปี
เกือบ 50 ปี
ลูกมัน เกือบ 50
เกือบ 50 ปีใครจีบใคร
นี่จีบยายซื้อของเป็นแม่ค้า
อ๋อเป็นแม่ค้า
ยายเป็นแม่ค้านี่จีบหลอกเด็กหลอกเด็ก
อ๋อ ลองเด็ก แล้วตอนนั้นเป็นไงคุณยายทำไงตอนเขามาจีบ
ก่อน50 ปีก่อนนะใครมีแบงค์ร้อยไม่ว่าผู้ชายผู้หญิงนะ
ครับ
จะต้อง ยายคนนี้หาเงินเก่งไอ้คนนี้เก็บเงินเก่งเราจะบอก
ก็เลยรักกันมาฮะ50 ปี
มันก็ไม่เชิงรักนะ
เอ้ายังไงเนี่ยเอ๊ะยาย
ไม่ได้รักนะ
ตอนนั้นไม่ได้รัก
รักอีกคนหนึ่ง
กอดให้ผมดูหน่อย
เอามา
จะมีแค่เธอเท่านั้น คนที่ฉันรักจนหมดใจ พายุลมร้อนแค่ไหน แค่อยู่เคียงข้างกัน
สร้างเศรษฐกิจให้กับพี่น้องประชาชน นะครับผมอยากเป็นผู้สร้างบ้าง หลังจากผมซ่อมมานานหลายปีแล้ว ผมอยากจะเป็นผู้สร้างสิ่งดีๆ ให้กับพี่น้องประชาชนบ้าง คลองสานเนี่ยเป็นแหล่งวัฒนธรรมหลายๆที่เนี่ยผมดูแล้วเนี่ยสามารถที่จะสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำให้กับคนในคลองสานผมเลยอยากให้มันเป็นเศรษฐกิจสร้างสรรค์ เพราะตั้งแต่ลงพื้นที่ไปเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่า ปากท้องพี่น้องประชาชนตอนนี้ค่อนข้างที่จะลำบาก 2-3 ปีด้วยเนื่องจากโควิดด้วย ทุกคนต้องบอกเลยว่าลำบาก พอลำบากแล้วทำไงครับ หยิบยืมกู้เงิน ทุกคนมาเป็นหนี้บางร้านค้าร้านกาแฟร้านอะไรต้องปิดตัวลงอยู่ไม่ได้ อยากจะพัฒนาสิ่งเหล่านี้กลับฟื้นขึ้นมา ให้เขามีรายได้เขาอยู่ได้ด้วยตัวเขาเอง เราจะเดินไปด้วยกันพัฒนาไปด้วยกัน แล้วไปพร้อมกันครับมันอาจจะเป็นนิวคลองสาน ให้คนที่อยู่เชียงใหม่เชียงรายพูดถึงคลองสานเขารู้จักครับ ว่าคลองสานมีดีอะไรครับ
ผมดูดเจ้าของร้าน Deep Root Cafe นะครับ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับพี่จอห์นเดอะวอยซ์นะครับ ก็คือส่วนตัวผมเองอะครับ ก็ได้เห็นหน้าค่าตาเขาบ่อยเหมือนกัน เพราะว่าเขาก็จะเข้ามาแวะเวียนและเคยมาแบบ ถ่ายสัมภาษณ์โปรโมทให้ร้านผมบ้างอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ได้เห็นในแนวคิดบางอย่างของเขาในเกี่ยวกับเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ในการที่ต้องการจะใช้ ในสิ่งที่พี่เขาถนัดเลย ก็คือเรื่องของการสร้างสรรค์เรื่องของความบันเทิงเงี้ยฮะว่าสามารถจะเอามาใช้ประโยชน์ยังไง และช่วยพัฒนาชุมชนได้ยังไงครับส่วนตัวผมเองผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่ เราก็ โตที่นี่แล้วก็คิดว่าพี่เขาก็เป็นคนหนึ่งที่โตและเติบโตที่นี่ได้เห็นรายละเอียดบางอย่างที่ถ้าไม่ใช่คนที่อยู่ที่นี่จริงๆก็อาจจะไม่เข้าใจครับในส่วนเล็กๆเหล่านั้นเนี่ย พอมานั่งคุยกันก็สนใจนะเพราะว่าตัวผมเองผมก็เป็นคนที่จัดงานกิจกรรมในด้านพวก ศิลปะ ในด้านของแบบ ดนตรีอะไรอย่างนี้อยู่แล้วอะครับก็ถ้าเกิดว่า ให้พี่เขาเข้ามาแล้วก็สนับสนุนในด้านนี้ ผมคิดว่ามันก็อาจจะน่าทำให้คลองสานของเราเป็นที่น่าสนใจให้กับ กรุงเทพต่อไปครับ
การลงมือทำนะครับ เป็นกิจวัตรประจำวันของผมอยู่แล้วนะครับ ลงพื้นที่ในเขตคลองสาน เกือบจะทุกวันเลยอะไรก็ได้ที่ทำซ้ำๆนะครับมันก็จะ ทำให้เราเกิดความชำนาญ นะครับการลงพื้นที่ของผมก็ ลงมาดูว่าสิ่งไหนเราควรจะ สร้าง สิ่งไหนเราควรจะซ่อมนะครับ ควรจะ มีทั้งสองแบบนะครับ คนทำงานการเมืองไม่ใช่ว่าจะ ซ่อมอย่างเดียวแต่ไม่สร้างนะครับ จริงๆแล้วควรจะต้องซ่อมและสร้างไปพร้อมกันครับ